รู้ว่าไปเจอไปโผล่ไปดิบโพยอ๋อก็ครั้งข้ากันมานนแล้วไงฮะคุณหญิงครับก็คุณต้องรู้จริงไหมไม่รู้เลยครับอย่ามาฟองวันนั้นที่นวันได้เจอตัวกันแล้วเจอรับเจอคเริ่กระบวนการ่อนนี้มันมีเรอขแสงยังไงบ้างคือผมบอกแล้วว่าเราก็ไม่อยากจะกระทบกระแทกนะแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ใช่เป็นเหยื่อที่แบบเอ่อ ต้องมานั่งทนทุกวันเพราะคุณกอบโกยเองเนี่ยคุณโพสต์วันหนึ่งเนี่ยเป็น10โพสต์นับเลยเป็น10โพสต์รู้ไหมว่าเขาจะถูกฟ้องทั้งหมด1น0่อยประมาณอ้ร้อยคดี120คดีนะครับผมบอกก่อนไม่ใช่คดีเดียวเป็นคดีเดียวแต่120กร,รี่สหมายความว่าถ้าผมถ้ามีการลงโทษคือการหมิ่นประมาทเนี่ยก็คือ5ปีอสมมุติ5ปีแล้วก็อีกครั้งอ่ะร้อยครั้งเท่าไหร่ ห้าร้อยครั้งห้าร้อยปีก็ติดกันจนชาติหน้าจะชาติน,นี้และชาติต่อไปนะอะเราอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอยากจะสอนคนว่าประเทศไทยเนี่ยมันจะหลุดพ้นสักทีเถอะไม่ว่าเพจไหนก็ตามเนี่ยที่ชอบด่าโดยไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่นเราเป็นองค์กรเราเป็นนักธุรกิจเราเป็นคนทํางานคุณเป็นคนที่ไม่มีตัวตนแต่คุณใช้พิมพ์อย่างเดียวคุณคิดว่าตามไม่ได้นะฮะยังไงก็ด่าไปก่อนเดี๋ยวสบายมาก พอเดี๋ยวฉันก็ปิดฉันก็ปิดฉันก็ปิดมันก็มีวิธีเราก็เลยโฟกัสไปที่กรอบโกยก่อนพอเราโฟกัสไปกรอบโกยหลายเพจก็เงียบลงเพราะว่าเพจกรอบโกยคอนเนคกับบางคนในบางเพจนะฮะแล้วเราก็ได้ตัวคนมาหนึ่งคนหลายคนก็ยังมาสนุกต่อว่านั่นไม่ใช่ตัวใหญ่ใช่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ผมไม่สนใจหรอกครับจะใหญ่แค่ไหนนะฮะแต่ว่าคนนั้นแ่ะครับคือหนึ่งในแอดมินล้านเปอร์เซ็นต์แค่แอดมินผมก็ภูมิใจแล้วแล้วเขาก็ยินดีจะบอกเพื่อนเขาทุกคนด้วยนะครับ แล้วคุณดูสิครับว่าต่อให้คุณไปตั้งป้อมจัดการกันแค่ไหนก็แล้วแต่คือตำรวจส่งหมายเรียกไปวันที่ยี่บเอ็ดตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศเพจก็ปิดการทหารเร็วแล้วแอดมินทั้งหมดผมมั่นใจว่าไปรวมกันเพื่อตั้งรับว่าจะยังไงไม่ใช่คนคนนั้นคนเดียวนะแอดมินทั้งหมดไปตั้งรับปั๊บป๊บปัป๊ก็ไปเอาทนายมาคนหนึ่งไปที่ตำรวจก็คือเอาทนายไปด้วยแต่ว่าส่งไปเฉพาะคนที่ตำรวจเรียก แล้วคนนั้นคิดว่าทําตามออเดอร์ของการตกลงของหมู่คณะทั้งหมดว่าให้พูดอย่างนี้ให้ทําได้แค่นี้ให้ทําได้แค่นี้นะครก็เสียเวลาไปประมาณโชโทวแล้วสิบโมงผมออกมาบ่ายสามก็ไม่ได้พักกินข้าวก็ประมาณห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงก็สรุปแล้วเนี่ยตอนแรกเขาเนียนมากตอนแรกเขาเนียนมากเขาบอกว่าอะไรเหรอเพจอะไร <c oughs> ขอบโกยไม่เคยได้ยินเลยทําไม เอาพี่นวัดมาทําไมโอ้ยตกใจเจอพี่นวัดด้วว่าเรื่องอะไรบอกมาเรื่องคุณนั่นแหละแล้วเราก็ตกใจมันใช่เปล่าวะมันพูดจนเราแบบตกใจว่าเฮ้ยมันแบบมันแบบไม่ใช่จริงๆเพี่นผมไม่รู้จักผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยอะไรใดๆทั้งสิ้นเอ้าไม่รู้เป็นผู้ชายเหรออ้าวเป็นผู้ชายครับนะเดี๋ยวให้ดูรูปเจนเย็นนะี่นวัด่ะนะฮะแล้วก็ไม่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 ผมก็เลยแบบเริ่มรู้สึกอึดอัดต่อหน้าตำรวจผมก็เลยแบบ บอกเขาว่าน้องถ้าน้องอยากจะคุยกับพี่ดีๆอะ่ะมันยังมีหนทางไปต่อกันได้แต่ถ้าน้องโกหกปฏิเสธซึ่งหน้าแบบนี้ซ้ำๆมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วอะ่ะพี่ว่ามันไม่เวิร์คเพราะว่าเอกสารทางนิติวิทยาศาสตร์มันชัดหมดทุกเรื่องผมแม่อธิบายนะชัดยังไงเพราผมไปทํามาทุกที่ได้มาหมดแล้วทุกอย่างแม่คุณอยู่ตรงไหนแม่คุณนอนที่ไหนแม่คุณอยู่สระบุรีคุณเช่าห้องให้แม่คุณนอนตรงไหน ตำรวจไปถึงห้องแม่คุณหมดแล้วแต่ไม่เข้าคนเท่านั้นเองเพราะว่าผมชัดเจนหมดใดๆทั้งหมดอรู้เ็ยอยู่สระบุรีแม่ก็อยู่สระบุรีรู้เลยนะฮะเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเขาก็ชะมาเพื่อนเขานั่นแหละคุณจะรับสารภาพตรงนี้ไหมเสร็จเรียบร้อยเขาก็ยังแข็งปากแข็งก็เลยบอกว่าขออนุญ,ญาตพาไปคุยส่วนตัว ที่ไม่มีตํารวจและทนายเขาก็บอกไม่ได้ต้องเอาทนายไปต้องอาทานายไปผมบอกว่าทนายไว้คุยบนศาลแต่ถ้าจะคุยกับผมคุยที่นี่กล่อมอยู่พักหนึ่งก็เลยไปคุยก็ไปคุยกันในห้องเหมือนกับเป็นห้องรับแขกอย่างเงี้ยโดยไม่มีตํารวจวิทายานัยสุดท้ายก็กล่อมกันนานจนเขายอมรับแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นเขาเป็นแอดมินแต่แอดมินมันมีเยอะแต่เขาไม่ได้เป็นคนโพสต์นะผมบอกก็ไม่เป็นไรครับ น้องจะปฏิเสธว่าไม่โพสก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะน้องมีสิทธิ์ปฏิเสธแต่น้องเป็นแอดมินใช่ไหมล่ะตอนแอดมินก็จบนะฮะนู่นนี่นั่นก็เลยต่อรองกันว่าจะเอาไงเขาบอกเขาไม่อยากให้เรื่องมันไปต่อผมก็บอกว่ามันถ้าเรื่องไม่ไปต่อก็น้องก็ต้องยอมรับอ่ะน้องทําพี่หนักเกินไปเขาบอกเขาไม่เขาเป็นแค่แอดมินเขาคอยลบโพสลบอะไรใไดๆแล้วน้องอะไ,ไม่ลบโพส์พี่อ่ะอะไรเงี้ยก็เลยบอกเอาอย่างเงี้ยละกันเขาบอกว่าแลกกันได้ไหม ผมจะบอกแอดมินทั้งหมดรวมถึงเจ้าของแล้วก็แลกกันอย่าเพิ่งทําอะไรผมผมก็เลยบอกเอาบอกมาเลยเอาบอกมาเขาบอกว่าเขายังไม่รู้หรอกเพราะว่าแอดมินก็ใช้อวตารเหมือนกันแต่ว่าพอจะรู้เดี๋ยวไปรวบรวมบอกไม่ได้บอกอยู่นี้ถ้าไม่บอกเดี๋ยวนี้อกอ็ไม่เอาดีวนี้เขาก็พูดอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมา <c oughs> ผมลาคาญมากชั่วโมงกว่าบอกบอกมาเลยจะพูดก็พูดมา ถ้าไม่พูดก็ไม่เป็นไรก็จบไปในที่สุดเขาก็บอกใบ้นน่นนี่นั่นว่าเป็นคนเป็นคนที่เคยได้ผลประโยชน์จากพี่นั่นแหละเป็นคนที่เคยได้ผลประโยชน์จากพี่นั่นแหละเป็นคนที่ต้องรู้จักพี่แกกว่าพี่เอขาใบ้กันไปเรื่อยๆเคยส่งนางงามด้วยเอเคยส่งนางงามด้วยเคยส่งนางงามด้วยส่งนางงามรุ่นนี้รุ่นนี้ส่งนางงามชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย Ừ, เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เลยบอกว่าพูดชื่อมาเลยเขาก็บอกไม่พูดชื่อขอไม่พูดชื่อก,อก็ไม่พูดก็ไม่เป็นไรไม่พูดงี้ผมไม่เอานะไม่ดีวนะดีวนี้ล้มก็คือดําเนินการตามกฎหมายต่อเขาก็งอแงี้เขาก็บอกแม่ผมก็เลยบอกอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยใส่แมสไว้ถอดคือตอนตอนเริ่มคุยผมให้เขาถอดแมสให้ผมดูหน้าว่าใช่ไหมถอดแมสปั๊บครั้งหนึ่งอ่ะโอเคแล้วก,ก็ปิดต่อ ผมบอ,อกว่าถอดแมสแล้วถ่ายคลิปให้พี่คลิปหนึ่งโดยพูดว่าผมชื่อนี้นำสก,กุลนี้เป็นแอดบินเพจกอบโกยรู้สึกสำนึกในความผิดที่จะขอโทษ MGI บริษัทมิสแกนบาบาบาคุณวัต์และจะไม่ทำอีกแล้วแล้วพี่จะยอมถอนฟ้องให้คือจริงๆแล้วหลังบ้านผมไม่ยอมหรอกนะกฎหมายผมก็ไม่ยอมแต่ผมอะจะเสี่ยงบังคับให้ยอม <_ ð Belgium> เขาตกอยู่ไม่ได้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 นะครับผมแบบเปิดหน้าไม่ได้เด็ดขาดผมเปิดไม่ได้เขาจะทำไมมนตกใจขนาดนั้นนะเรางงมากเดี๋ยวน้องแล้วน้องทําลายพี่ตูมตูมแล้วแค่น้องเปิดหน้าคนเราทาความผิดตั้งเยอะตั้งแยะทาไมน้องไม่ทํามันจะได้จบตํารวจที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะเขาอยู่ในสถานที่อย่างนั้นเขาได้ยินเขาบอกน้องแค่นี้เองมันง่ายมากมันง่ายสุดๆไม่มีใครไม่เอานะเคสแบบนี้ไม่มีใครไม่เอา น้องน้องแปลกมากเขาบอกไม่ได้ครับใครเห็นหน้าจริงผมไม่ได้เด็ดขาดทําไมอะ่ะเพราะว่าพ่อผมเป็นทหารอ่าเราก็ทหารแล้วเป็นยังไงทหารมันก็เป็นอาชีพป,ปกติไม่ได้เดี๋ยวพ่อผมจะจัดการผมไม่ระแต่ผมไม่อยากให้แม่ผมเดือดร้อนวนอยู่อย่างเงี้ยสรุปเปิดหน้าก็ไม่เปิดทําคลิปก็ไม่ทําผมเชื่อว่าเขาไม่ได้เหตุผลที่พ่อก็เป็นทหารผมว่าเขาน่าจะมีเรื่องอื่นคดีอื่น ผมรู้สึกได้ว่าผมเป็นคนมีเซนส์ผมคิดว่าไม่ใช่มีเรื่องผมเรื่องเดียวผมไม่ว่ามีเรื่องผมเรื่องเดียวนะฮะดาราคนบันเทิงหลายๆคนพอพ่วัธไปเจอหลายคนที่เขาแบบผิคู่กรณีองไม่อยากเห็น้ากมากเราแอบรู้ของอยากรู้เป็นยังไงอยากรู้ว่าเป็นใครไปถึงว่าอบุวยเป็นใครตอนนี้เราไม่อยากโพสต์ครับเนื่องจากว่าตอนนี้เราเข้าสู่กระบวนการฟ้องศาล นะฮะแน่นอนครับมันจะเร็วมากนะครับก็มีเงินก็ไปทุ่มใส่กันนะฮะเพราะว่าทุกคดีต้องใช้เงินแล้วก็ต้องใช้ทนายส่วนทนายที่มาด้วยเริ่มตกใจว่ามันจริงหรือเป็นอย่างนี้ถามเลยก็เรียกคุยกับทนายว่าทนายบอกว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนในคณะเขาอ่ะผมอนุมานได้ว่าในคณะเขาเป็นคนติดต่อเพื่อมาให้ช่วยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เจอเจ้าคนผู้ชายคนนี้มาก่อนเขาจึงไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลย เขานึกว่ามาแบบมาสอบอะไรสักอย่างหนึ่งก็มานั่งเป็นเพื่อนเขาก็เลยเข้าข้างผมก็บอกว่าทําเถอะแค่นี้เองจะได้จบไปนู่นนี่นั่นจนในที่สุดทนายเขาก็เขาก็ท้อก็คือลูกความไม่ยอมก็เลยปิดเกมด้การถูกสอบสวนส่งสำนวนนะฮะสู่ศาลสู่กระบวนการครับอ,อ๋อเราจับเป็นบุคคลครับ เราจับบหุกคนแล้วก็ในสารเดี๋ยวจะเป็นรีดเอาเพิ่มครับมีทั้งหมดที่พี่นราสุบทางรับทางมประมาณห้าคนครับประมาณห้าตัวใหญ่ไหมไม่รู้ก็เขาบอกว่าก็ก็เป็นผู้ใหญ่อะครับเข,ขาพูดเขาพูดอยู่คำหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จน้องก็พูดออกมาว่าว,าวาชิลาวุธอะไรอย่างเงี้ยขาพูดอย่างนี้นะผู้ใหญ่อายุมากกว่าพี่แล้วก็ชอบแบบ นู่นนี่นั่นชอบมีสองเพจมีเพจจริงกับเพจปลอมอะไรอย่างเงี้ยเออถามไครับว่าอะไรทำไมต้องดิสเครดิตต้องตีอ๋อถามเขาเขาก็ไม่ตอบครับเขาถามเราด้วยซ้ำว่าแล้วผมจะไปว่าพี่ด้วยเหตุผลอะไรเออตำรวจเขาบอกกันนั่นเธอแล้วคุยอย่าไ่รู้เรื่องก็มีสองอย่างครับไม่รับจ้างดาได้เงินได้ผลประโยชน์ถึงทำกับรู้สึกอิจฉาไม่พอใจแล้วเป็นอารมณ์เรือรัง ก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบคือจัดการเพราะมีคนหนุนหลังนะฮะมีท่อนำเลี้ยงนิดหน่อยนะฮะหรือไม่พอใจเองส่งนางงามแล้วอาจจะแบบตกรอบหรือไม่ได้เงินจากนางงามหรืออะไรก็ไม่รู้อาจจะเสียผลประโยชน์แล้วรู้สึกมันแรงขึ้นตั้งแต่ผมได้ Universe Thailand มาแต่ก่อนผมยังพอทนได้นะกอบโกยอะ่ะมันไม่หนักมากแต่ตั้งแต่ u n i v เ r s e t h a i l a n d เป็นของผมครับคือกอบโกยมันระเบิดเลย มันไม่หยุดมันวันหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ทีนี้เราก็ต้องคิดสิว่าใครเสียผลประโยชน์จากที่ผมได้ยูนิเวอร์สมาจุกไหมฮะใครรู้สึกผิดหวังจากที่ผมได้ยูนิเวอร์สมาใครอิจฉาจากที่ผมได้ยูนิเวอร์สมานี่คือสารตั้งต้นผมเข้าใจได้นะครับมันอาจจะทรมานหน่อยนะฮะต้องอดทนนะฮะแต่ว่ากฎหมายก็มีไว้สําหรับในการจัดการคนแบบนี้เรื่องนี้ไม่มีวันสิ้นสุดและไม่มีวันหยุดแน่นอนบริษัทใส่เงินเต็มพิกัดนะฮะจ้างทนายระดับ เบอร์ต้นต้นของประเทศนะฮะแล้วก็ตำรวจตำรวจให้ความร่วมมือดีมากเขปโันไปสอ้ยยังครับถ้าไปเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกอยากดูรูปว่างั้นเถอะอยากเห็นเลยเหรอใครใครรู้จักเพื่อนมั้งไง เดี๋ยวเราต้องไปดูข้างหลังเพราะเดี๋ยวเขาหาว่า p d p a อีกาแต่พื่อนใก็ัขาวกนันท์วอบว่าจะมีแท่เพียดียวรือว่เป็นคำถามเดียวที่เขาพูดเขาพูดว่าแล้วทำไมผมต้องมาโดนคนเดียวอ่ะอย่าเฉียงนะเพราะพี่แอบอัดเสียงไว้พี่ก็ตระกูลฮุนเซนเหมือนกัน แต่พี่ไม่เผยแพร่ครับท<อ>ี่มีจรรยาบาณพี่เอาไว้ฟังเพื่อนเข<อ>าก็บอกว่าเขาก็บอกว่าทําไมผมต้องโดนคนเดียวในเมื่อแอดบินก็มีตั้งหลายคนบอกว่าคุณรู้ได้ไงว่าคุณโดนคนเดียวมันมาคนเดียวเพราะมีแค่คุณก่อนวันนี้มันไม่ได้ไหมายความมีแค่คุณคนเดียวเดี๋ยวก็มีหมายไปโผล่หายที่เหลืออ่ะทีนี้ก็ยังไม่จบคุณจะตื่นเต้นพอพูดถึงเรื่องเจ้าเพื่อนไปด้วยไม่ยอมว่าน้อยหน้าไปคนเดียวไม่เอา ยังไม่พอแล้วเพจอื่นล่ะผมก็ถามเลยเพจเพจไหนครับเพจไหนครับเขาบอกว่าเขาพูดเลยเพจแรกเรียวมิทไทยแลนด์นั่นแหละจริงผมก็บอกเหรอทำไมล่ะเรียวมิรไทยแลนด์เขาเขามาจากไหนเหรอบอกาแกล้งฟอร์มอ๋อมันก็ไอพวกจอกจอกเก่านั่นแหละแยกกันมาเขาก็ให้ข้อมูลผมแล้วผมบอกแล้วโรสอ่ะโอ้โห อยากรู้เรื่องรถแล้วเดี๋ยวผมบอกให้ละเอียดเอ่อบบเฮ้ยพวกนี้ก็คี้โมดูดลายมาดูโถมีในพลตำรวจอยู่ในนี้เต็ไมไปหมดเลยดูหมดแล้วไม่แน่จริงไม่ใช่ชื่นอนวัตขอโทษนะบางในพลเนี่ยมันตายไปแล้วยังเก็บไม่ได้ลายนะฮะ ของการคืว่านคืบานครับอย่างแอดมินคนนี้ยอะไรที่มันสื่อถึงเขาว่าเขาคือบอกไม่ได้อันนี้มันเป็นความลับครับแต่ว่าบอกได้คำเดียวว่ามันเป็นแอดมินตัวจริงวายคุณไม่ต้องวายเดี๋ยวคุณจะโดนด้วยทีนี้ก็ไลายสีนะบอกไว้ก่อนนะที่มานี้ก็มาสื่อให้คนอื่นอยู่เนาะ